มาาือสูงเ่ยพีิดออกเป็นเทโไลต์ตัวตะกันในวันที่สาวสามหรือทุนหนึ่งปีคริสสองเห็งสาวสี่ค่ะเมื่อได้มีหลายข่าวแซงก็ไปลองจุ่มยิบกองปอดของสิมกาโน้กคอที่หนึ่งเ้าค่ามาอบกันลองอาสีแร่เอร์พีพีย่ามเดียวโหเป่าโคเขียวจอมสุลงปังท่าโหเป่าโคลายจอมซึกหลงยอดซึก กูกอดตินี่ผู่นีอันลาดกอลองเลยนอผวนหัวอันว่านั้นอายุสักก็เยอะมมาผู้นำผวนหัวอายุสักหกสิบปีมึงไปอันในห้องป่ะเพรอยู่เดี่ันนี้ผวนหัวในอายุสักเยอะเลยอาม่ามึงเลยก็เป็นนั้นเจียงไคเชค้าแมาเสิ่นตุงฮ่าโฮจิมินปีนั่งไร หัวรหูสองเส้าในอาย,ยอุสักเยอะเลยกลิ่นกุนงดังเตอร์ในหลูลำจอมลอกลายปลายวุ่นเล่เพียงการหันงขึ้นตันกันกล้วยอันนำถูกริมีนั่นจันปัตย์อาย,ยอุสักหกสิบนั่นตีละไรกึหมดเนื้อของเสียวขึ้นที่ได้อาย,ยอุสักหกสิบอันไปลือ้ออันยิบซึกอันเป็ี่ยนภูกรับจุ้ง และอันมีอาณานั่นเป็นเผื่อเป็นอะไรอันนี้เข้าหลวงโฮมกันเสด้ทุกย้อนให้เขาเจ้าขึ้นลือไว้ทุกย้อนลีดีอําลือบ่าไหนก็อหลวงหาไลาลือมันเจ้าไหนเขาก็อหลเห็ดอังกฤษเข้ามารีชยัยเมืองไทยก่ากาเสียกนก่อนนั้นหกสิบย่อมลือไในจันเคียงจันขาเจือจัดให้ตรงนีง้ เมื่อซึนวันหลังเขาต่อสู้ที่ดอรไรยืมมังเป้กอรินเป้กอรีเขาอยู่อย่างเอากูมันปานสูเสียงอ่ะเมื่อเดียวปานใหม่กับในเร่องในโคเขียวผวนวนมียเยวศักก์หกสิบนั่นเนี่ยเขาบเหลือกูปอกในโคลายก่อตัวเหล่านั้นอันเป็นกว่าทัพเพชทับกองทับจุ้มเจนั้นหกสิบอ่ำถุลีเนี่ยลีกึศลือกัน có dùng y mà anh đi đến 60 này mới đằng sướng bát, mới đằng khun sướng, cứ đại, tao sư long kiểu lạ, thế đại lư lấy, cứ lấy, do là, hao lực lấy yong hấp có mày yêu sạc nhiều ma này máu còn điểm tan bẩn tít tít, do còn bừng còn lư yong, bây giờ sạc sao thứ ba âm lư là sự sự lộ hồn của à xe lâm đi bỏ bị nó đang lại gặp đấy anh biết phụ quan tập trung thế này hay khu đồ hăng phải hăng này chẳng xuống đẹp chạy quê cả xuống giàu hết mai tiếng ngào Xuống giàu có hơi nhau thủ lý này lư hữu hơi nhiều ye lục lang lang mi có mi lột ca có mi khuyên mà mày có mi số lộ hăng thế เป็นผู้กวนตักเนี่ไอ,ยอไไ้ยอดชงเกียรติมาตีเลยนี่ปีนัยน์หันมาอ้อนเล็ดเสียวลอกลายไปวันเหมือนงคมหลักคมเดียวเนี่ยผู้ยิบซึ่งเนี่ยตีเลยเป็นที่ไหนไยิบซึกเหมือนยิบซื้อตีเลยเด็ดตีเลยให้ตีเลหัดหันตีเลงานตีเลมีไอ้แจมยันล็อกลิงล็อกลินดอกลายไปตีปีเด็ดไพ่ขึ้นผูกเขียนอีตาสิ เออน,นี่มันหลบปีนกว่าจริงหรือยอย่าีเช่วาในโคไลน์เนี่ยอายุัาหกสิบเนี่ยตีมีหนำไหมตีลือห้ามลือมีชื่อทางหลายหลายพี่ดอขาคู่เลยก็เตรียมมาปวันนี้ตีตุกย้อนให้เขาเจ้าลือขึ้นได้ทีคู่เขียววันให้ปรจเิมอร์สูงสุดได้ก็เหมือนกันคู้กวันตับจุงจ้งจะได้ ให้เขาลือลาซิซิป้อมลีก็อรุหาไล,าล่ลำลำไล่อะไรนะมันมีอยู่ก็ไหนอันเยอกแยะนี่าานเขาไวา้หูเปาไหมหูเปาในใจว่าโอ้ป้ายวุน่นใจดูทกุกแลอันเป็นผู้นำยิบเป็นสังกุยกาผู้กวนทับผีทับกองทับจุ่มอันเมียันไหนวาจ่าเจ้อันอยู่น้านใต้อันเจอจือ่อเสียงเสีดหางนินเข้ามาเพื่อเจ้าก,กับ ก็ได้เป็นผู้กวนทับจุ่มเอาทับจุ่มเฮ็ดโมเขาม้าโมพักอันเได้อยู่กว่ากล้วยกับมีลองคืบหนะ้าเจ้าได้ตีอยู่ไว้าให้สัง่งุ้มขิงขาข้าวยำปันกวนหุ่นปันเหมยย่างเดียวขึ้นมายิบเจต,ต,ตีกว่าอะไรไก่สร้างปอบปองนี้มีมานรสิเสปังติดกอกเปิ้นใจา้าไเก่าเปิ้งเก่าเปิ้นใจ้ไอทีเปิ้นใจ้เทคโนโลยี กับปานมาถามากวนมีอายุวศักกูปอกในเขาได้มอใจหรือป่าหมอสีดากขงึกงงัป้ปนสันมึงสันมันน้ำดัดนคนเย้าเนี่ยก็ไม่ได้อายุวศัก์หกสิบเนี่ยถูกดีมาเปลี่ยนหูกวนตับจุกแลกวความขอได้สูจองเกือบอยู่ดีเสีนยนไปหู้เดียวกวสูจาวก็ให้ผู้โดเสรารหรือขึออ้นอะไร hàm mà quân mương này hát là chuyện hơi dòng máu mà quân mương có quân mương hành gì có quân mương khởi có lý không do anh là ai mưa chết văn mương có nhau quân mương cũng những quân tăng quê có có sự dù bạn mấy anh à ai bao này đây quân mương bị ขิงขาข้าวยามเขาเลยหูดีเน่ยเอะกว่าตเลยนเจได้ดในผูท่ศสังอันนี้นจะการข่าเพเขก็หัวไปผู้ท่ศสังการมือการไตเลยลองหักจืจใจในไตเขาได้มามิ้วมีเผือหัดลาดเฮ็ดสาเลยลุมฟ้าในเพลิงสมหัดลาดอยู่กูมมือนะ่ะในไตในมีหลายโก้ไปลองตีความสื tại khu quan đặc trưng lưu khưng ở yếu sạc hộ chi phí liệu ơ anh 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 dưỡng hắn đi mèo quê gà xuống tàu luôn hàm màn lâm tại gà bán xuống gà bán luộc xuống gà bán xuống gà bán hai giaiên để lại sip hết quá yà yuné anh à đi mèo anh อ่าเจ้าเปิ้นยองเขาเปิ้นอ้ามก็เปิ้นอ้ามมือหนุ่มไว้มือยือซึมมือลูกพื้นเหมือนได้มให้ฮู้ว่าปันป่นแล้วปานนะวันยังเปลี่ยนเลือนปีก่อนตรงนั้นหาซ้ำแด่อยู่ในนาทีในผูน้้คนตับจุมผูหลาบกุซลใส่อยู่กว่านั้มันเป็นกันอย่าทางอยง่าเจ้าเก่าพูดทีนะ ลูกน,อกน้องห้านันเคดีจาสีห้ามหูเดีอดเอาวุ่นปัจจนั้นเอาไว้กับในในแอร์ผีโคเขียววันให้ให้หลือบันตำนำ้ำกวนเท่าก้นเก๋เก้นมยยียุวสักดสด็จหมอเพียงการลุกขึ้นเอาขึ้นมึงเนก็ว่าหกสิบสี่ถึงมายามเดมเี๋ยวหกสิบปีเมื่อหงราเจียวลาดเขาหา้าเมื่อหลังคุณเสียงคือใต้เขาหา้า แขลงหลายๆเจ้าเาสี้ซุ่มอายก้นหนุ่มเฉียนอีเขา,า่ะเปิ้นมีผวนหูน,น้ากาปันมาย่านด้วยเลยค้างเขาได้มีถึงโป่งดินได้เลยเขาก้นหนุ่มเป็นผุ้ก้นตบจุม่มตบผีตะกองตะควายนาซิปังตึกอันมีติงย่างหยันในโูเขียวผู้ใหญ่ก้นหลวงอันมอนละความเมืเ่ยความขี่จ้าเขียนเสีได้ก้องกายอะไรมึงนั่นมึงนั่นน,น,นี่มีอยู่ฮะกวานา ผื่อล้มาปั้นลาวปันนั้นปันสูตานั้นใช่ไหลรูไหล่จังวุนเท่าเลยลัะจ้ะให้ลืเขื่อปันก็บอกว่าสู้ก็เหตุการณ์อาจีะจัดวางเมือยู่อยู่ด้านหลังเสีได้ปั้นได้จังหญ่ปันป้ายวนปั้นทางหูไลยอันจะว่าโกงงกลางงานประด้นับยังไว้ตัวบวกกึง ก็เลยแหละคือเมืองก็แขยงขา,ว,ญญา,ยายว่าสันยาวยิ่งก็เตียนเอาขึ้นเมืองใดเท่าไร้เฮ็ดถือเอา่ะเฮ็ดถือเอากับไหนโคเขียวโคลายผูกกวนดับเีผูกกวนดับจุ้มดังไรวันเมื่อไรสังเกตว่าวันมีอยู่เยอะเปิ้ใจสูดดือนสุดอยากิษจัดสูดเฮ็ดมาถึงอ่ะปะืนยี่ยอของมุน ยอาก็เป็นพรนดีเป็นปืนทา n ดีดจาก苏州เราไลายลุกปืนเยอวงป้ว,วยมาหลายปาง่าหลายต่ว่าหลายเตี้ยอะไรก็เป็นปื้นทางดีกนจาูเจ้า,าจู่ว่าเทาอายุสักหกสิบตึกไข่ยิบดับจุ่มตะเพีสิบกว่าคนนีเีเป็นปื้ายอย่้น,นเออหนังหรือจื่เสียงเลยปืนเตี้ยหกห้านั่น แอร์พีสโคเชยยียวไลน์ไฮรอวันนี้นึ่เมื่อหลังของเสียวขึ้นติไใ้อ่นอ,อยู่ว่ามีจาวแบรลินปุ่งเตียกนะกองมุงเมึงร้อยตยเตียงร้อยสามสิบร้อยขอวันร้อยขอมือผู้กวนตับจุมเจ้าละอ่ำเฮียรเฮียตับสิเอียนแขยงเลย อ่ำซี่กองซีกกางไล่อาสร้างเครื่องเงินขึ้นจันไลย่ากองมือว่าเหมือนมือไหนเหมือนม,อมือผุยังใครอยู่กัาหนานี้ขนาดนี้อยู่เปล่าอยู่เปล,ลือซังเจ้ก็ไม่ได้ลือเลยปันกวนหนุ่มขึ้นมายิบพอกวนหนุ่มในมัน นีม่มออบไปวันดีใครเลี้ยงลายจ้ะมอเลี้ยงลายเฮขตเราจัดปานขึ้นเยอะเฮขตเราหวานมือคือเฮิงมาบอกเป็นไรหลาดกว้างพอได้เดี๋ยวบอสถ,ถูกใจคู่เขีเขขาายวคู่ไล่กันอยู่ดีๆเสียงม่มือหูบอกว่าปอว่าเฮาขาลือปานไลป่อไหนสิไตลเฮาขาได้มีคนหนุ่มขึ้นมา ยิบตบผีับจุงมตังหําตัง,งหลายเลียงลายอะไรเนี่ยไปวุน่นที่นี่ขึ้นเยอะอะไรเนี่ยเกียนเคียงอะไรเนี่ยปกคนมีเยอะชางอะไรเจออีกหล่ะปีหน้าต้งหลายเมนังกาสีเสียนไปล,ลอยจากมึญญงยใหญ่ผงแก่มันตีมอ่ะนะตีมกอบอตีมเกี้ยวอ่ะเอาอันหมอมาใส่ก็มันไหล่ย่างหละ่ะมันปล่อยให้ติด ว้นปันมาย่ามเดี๋ยวนะี่เมื่อไรกินกอกไในเะกีนะ่ยวไในเมื่อพวกไในะเอาเกี่ยวมาจ้างในมันก็ใส่เลียกลายมากกาฟีนีนม่มันขมอ่ะมันหวานอ่ะมันจีบเลี่ยกลายเลยรันสิปอกคนเท่าคนเกียนในนี่มันเหมือนน้ำติ่มปุง้งจ้างหู้ใหม่ๆป้ายวุ้นใหม่ๆหม่กาปันเิงโนโยียนเปิ่งกว่าเนื้อหรือเนื้อเลาเปิ่งกว่าเนื้อกาเข้าเปิ่งใจเาอาโอสิติกกัน เขาสมาเกาในพันเอาก็มีมาเตื้อ,อก็มีมายือ้อสุดเหนียวเขียววางเงินอตที่จะไปวนันเมียวในด้หัวคนหัวด้หอกกู่เสียนก็ได้ขึ้นเขียวได้วางว่าํำเลยสิก็ไปเลยขึ้นเมืองได้เหลียกลายภาวะจัดปานนาการขึ้นอย่าเออเจ้าเขาอันยหญ่ยุวสัก อ,นนนอ,อ,อันเป็นควนหูในเขาไหวหูเป่าหูเป่าอายุสักย่างก็จะเป็นมือใช่กว่าในลำลองก็ไม่ได้จันปลาตายได้อย่าให้ถึงหกสิบให้ถึงหกสิบก็ให้ย้อนดีขึ้นย้อนดีไรอ่ะตีลือลีดีห้ามดืออานั้นก็ได้ให้กคนเมืองเอาเส้นไม้ลายที่โค้กเขวโคลายมาหลวอ,อ่านให้ลายกาันเจ้าซิทธิ์ก็ในกลองใครลือเจ้าฮันก็ในกลองใครลือ เราศิกหลวงก็ในกติกขยู่ในอณาอ๊อจใาให้ปอปอส,สดๆกว่าเ,ออเดี๋ยวเธาอ่านไล่เสียนหมาไล่จีบันกูวันกูวันไายอดสามบอกกัได้เออ,อ,อ,กกเอ,อ,อหูขีมหูเงาหูห่างกติกข์นี้ทำป,ป่าทำปูมันในเบื้อหนุอย่าให้อะไเปลี่ยนมาในี่เขียวม,มาในี่ยลายนาทีผู้กวนดับจุงนาทีผู้มีอณาเชื่อจตรงหนึ่ง มาได้เป็นการเงินหา้ากูจะกล่องนเมืองไตยจะได้หรืออะไร่ะกับเสียงกับเสียงระยะหกสิบเอ้าอ่าใจข้าปันคนมือกูพอมื่อเลี้ยวไ,ไ,ได้ปีสองเห็งไปเท้าสีอ่านใจก้าปันหนึ่งเห็งเก่าปห้าสิบเปันจะน้อยส่วนใดก็เสียงปันเจ้าคนจึงก่ หลายสิบปีเมื่อเนี้ยเมื่อแล้วคริสต์ักราชมันยังเดือดลายแหล่เปลี่ยนมาปานใหม่วันใหม่เลือนใหม่ปีใหม่ก็อนหนัเธอเป็นดีมุ่งมองเลยดีใจอของคนเมืองไทยเรือดลายนะ่าตักเขาเียกดลายเนะ้อจุ้มเขารู้นี้เพื่อนรู้ว่าเพื่อนเฮ็ดสังเกตเพื่อนขึ้นเยอะอันไหนรู้คล้องโดยเพื่อนฝากถึงคู่เขียวลายเจ้าลายเก่าปืนเก่านั้นกูเลยอ่าเพื่น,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 นแล้วขอทิ้ง สิบเจ้าครับเรื่ข้อที่สองความเสียนปายลายหลักไว้บางก,ก็ก็จังซึ่งมันอยู่ไรคู่เขีเยวอยู่รอดสองปีนอ้าดวงหาความโคตนี่ยเพราคเขีเยวอยู่รอดก็ซึ่งมันอยู่ไรนั่ปึ่งเฮือสือปึ่งป่ามันอิงกันเสียเฉียดกันกว่าปางสิบป้ายาว้ห้องเฮ็ดสร้างเนี่ย ยอดฟองยามเดี๋ยวในมันอยู่ไโรโคเขียวอดีอยู่รอดมันก็ย่อมภาพแบบนี้มันเป็นอาจุยาอยู่ไรเฮ็ดสัง,งเลิโคเขียวดีอยู่ไรสังข์ใอยู่ไรที่ๆเนี่ยเป็นตาปีบนที่ีๆจอยเขาได้ที่สังข์ามันอยู่รอดต่อเฮ็ดปี้วจิตอะไรเกียร์ขีจอยมันที่ เชตเตเต้มันไรกินกันแค่ว่านะป้อมเชตเต้ได้อีสังเกยอมันตืน่นอับไรจิตปีหนอทังไลเออในอยู่ดีเสีสยนไปหันว่มามันอยู่ไรโคเขียวอยู่รอดมันอยู่รอดโคเขียวอยู่ไรวันเมื่อไดเที่าไรเขาเค่ลาบะใหญ่หลวงใหญ่หลงเขาค้าในยิบกองมาในหกสิบปียอ่อมฮื่อฮะ ปีายหลวงเขาเขายิบกองเลยเคียงขาว่าสันหยาบๆว่านักหนักนะก็ชค่กล่องให้แล้ปีายหลวงหรือขื้อให้แล้มันปองว่าเทียนอีเขาเคยคู่เขียวหน่อยหรือขื่อในกวางถังดีก,ก็เลยว่าปีปอดหองวินองเขา่าหรือขื้อบรรอีหนึง่งขาจาเขาคือไหนเยาเหตุการณ์มางอยู่ไหนเยาวเพาะวันนี้ลเราวางกล่อง ตี่วางยี่ห้าบ้างป้อมวางก็ตีคิชดเมือนหนงที่มึงอยู่ฮะตีแล้วควอนทุกฮะน้ำข้ามในป้อมวางาอ็ะที่ใยาต่อยปอบวกเมืองผู้ควรจีวิจ่าสายเลงฮะเปิ้ลใครลาซื่อๆนั่นเอก้ก็ในในป้อมเยี่ยุ่งทัพซ้าไปหู้เลียงก่อนว่าเขาใจเขาเดือ เขาใจเขาว่างกวงอ่ะเขาใจเขาว่างคึงอ่ะจังใจฮะ้ไอ้เขาชานคั้เขาในทำดีว่าเนี่ยสุดดีเปิลออกลิ้งจิงนั้นเลยเปิลเคยหาลือคือยาเคยห้าว่างคืนยาวเปิลเอสหลูเขาเขาเอาความควาในมาใจไปเลยเขายึบกองมาหกสิบปีอ่ะหกสิบปีในเขาชันคนมึงกว่าลายทูนเยี่ยลูกหลานคนมึงได้ตายอย่างสุดใจนี้ chơi lai nổ lai kiểu mỹ bay này đang cản bước đã đi chóc quân lóc sức mạnh sẽ ảo chìm tay con ẩm mô hết xăm khay hết ẩm mô hết này quay đi quả đó này quần ăn ổng mắn ăn rồi còn ẩm hù năn tí đắn chơi mà hạ xí đô xa xí đây hết rồi thì mắn hữu là เมื่อนางซิ้อได้ปารีมืสูงซื้อได้เขาข่าวันเมื่อเน้อัญญาเฉลยเขาหมีเงี้ยนกูหายกูด้าเขาไว้ซึกมันอยู่อําไรปารีมืสูงซื้อได้เขาข่าก็อํารอดเออไม่ได้เป็นเช่นไรกันหักกันเลลาบาดกันเลือกปอว่าจะไลายติดันจะอยู่โกเปื้อนไว้ปันดุเลปันมีเห็นเข้ากันอันคุย เอาหางมาเตียก็มั่นไรเมื่อนัง่งพวนหัวเขาค่ะเจ้าโงหันเอาล็อกเก็ตมาหันสีห้าลูกกองจากหันซีด้ม,มาสุกวะสี่บาทดีดอกเตียงปันมือขึ้น,นจ่ายสายเลี้ยงเออเพราะมาเตีย๋เครื่นโรงเทียนอีเขาปากหาซิกมากมากปากฮาซีเป็นเนีย้ยกองจากลางหนักเป็นเอี่ยมเป็นเอี่ยมเอากาต่างเอี่ยมปิ่งห้าสามดีกว่า ตอบเตียนขึ้นมันใต้สายเลี้ยงอัะว่าั่นก็ลาดกุ้ยยกวย,ย,วย,ก,ย,ยก,ก็มันบ่มเมียนไงกว่ายื้อในเด้ดูใส่ซออกิีเนี้เปิดจอก็ยเอาเฮียงมาเปียงนึ่งนั่นก็ไม่งเือะไรผามาใส่ซื้อผ้าเชียนอีเขาจะได้ทิ้งไปนดังน้ำตูห่ามึงเหยียนหาหมูจีน้ำคำา้วยไอีโคเขียวกว็าตาน,นี้หูเอะดิหูอีฮะ สุกัดตุ้มเทียงอีเ้ทุกวันเหมือนไหนพาได้เป็นเผาตาเปิ้นเพียงการเปิ้นมีล็อกเกี้สิได้เปิ้นอะไรเรียนนะอะไรฮะปูเตียววันแสนไปเดิเตียนนึงนี่ว่าอ้ายก็นึงมันปิดหม่องนังแน่ยามเรียนมาถึงเมื่อเป็นดุกวานเนี่ยก็ปิดไหล่สร้างเลยกวยกาคนเฒ่าคนจียซ้สำม่อเรียนหม่องนังนี่ลูกว่าปิดแล้เมื่อนั้นหน่อยปิดเลยฮะ อำมอปิดเยมก็จะปิดยาขาไปนะเพราะปิดยาขาไนมันก็โตบโลกมันเปลี่ยนลายนั่นเลยแต่ได้สร้างพักปูเลยแต่ได้ยื้อกู้อนไรมันมีกันยอดอะมันพึกมันหมดะก่ขะาะมังไหมันเจอลายไมันเปรี้ยไปเลยเขายอมักตีได้โคเขียวเขากันเมื่อเร็วนไทยของอันลีไ นะเจ้าพงหนุ่มมันยิบไปอปอดหอมไปเขาเมืองขี่ก็ไ้มานย่ไปมานย่ไปเขาเมืองขี่เจ้าพงหนุ่มก็ไปเขาเมืองขี่ขี่เฮ้ยมีดีเมืองขี่ใช่ด้มานุงนั่งตุนดีก็ไรเนาะลงเมืองมานก็ไยแยกกับเขามาละบุงไทยก็ไรสาวจะว่ามีดางของลากาอ่ะเออนใช่เลยต่องว่นอยู่ห้า เปลีนลูกใตจจ้ชา,างผ้าเปลียนลูกใต้หูเป่าลหนังหื้อเป็นเดยมยอเอเสลี่ยวกว่าเจอกเลียนนั่นเข้าว่านั้นมึงเขีย่ยลีภัยเฮ็ดไหนมันก็อะไรมันยังเฮ็ดไรเข้ากว่าเฮ็ดไรมันในปลายเขาก็มาปลายเขาว่าดังบังกลาเทศหรืออินเดียก็มาปลายตายเขามึงเขีย่ยเจ้าพวกหนุ่มเขาได้อำลูปลายตายกัน เมื่อเปิ้ลปึ๊ก,กเพียงการเนี่มิดแย้มนี่โลเข้าวานนั้นมึงขี่จะได้มากขึ้นวันไทยก็เลยมากขึ้นเมืองไทยรวยแต่เลี้ยงก็เลยอันนี้ไล่เอาดูรอดกันเออมันเป็นจริงนะเปิ้ลขี่จอมันไี่โคเขียวถอยอินมันก็สุดเขาสุดเขาสุดเขาแทงอินดีหายใจดเด่นมีโคเขียวในเฮียงหูเห,หงมันก็มันปีกกันหลย เปินอยู่ในมันกล้าหูหิงมันกะใครว่าเนาี่ยอีก็มาจ่อยเขาฉีนะนาอีกโกกันย่อก็มีขันพี่แอฟน้บยบมีฮาจุ้มจุ้มต่อจุ้มในเครื่องยังใบเปียงเปินฮาต่อนึกไม่ตายกว่าเซ่กันเด่ในใจนี่กันเด่นเปยนอย่ก็ไนเลยใครเจ้าพกหนุ่มเขาไปพี่เกี่ยวกับกงินกเนัเอาตุลวนไว้ เออดองนั่นมดีฮะย้อนซางในย้อนบัวกวนเท่าเฮ็ดเผินเจ้าพวกหนุ่มนีนม่มีดังผิดกวนบังกวนท่อมโมเพียกนการกวนท่อมโมวุน่นมีเจอเจียงเอ่อใจอจัง,ปง,งเปียง่งหลักความใต้โมเคยผิดนะมีเจอ จังเปีเเยงสิได้มาดูอยู่กันนั่นเจ้าชู้ก,ก็ได้อยู่อยู่ที่ไหนรู้เขียนหน้าก็านั่นเนี่ยไม่ใจกันแล่เมืองเอาเสียงว่ามากโกง,งกลงอ่นนะปีดอเขา่นเดีวยวพลันตอบเหี้ยงปีมาเหตุทางเนี่ยกูสื้อลายมาลีในวันน,นั้นเออนักน้ำดินหินผาสมีอดีตของป้าหมายทางดาเื่อจ่จาตายมันเขียนอะไกูมันไรสัตว์กูมันไรกินเนี่ยนะมึงกิงเนี่ย เออภูมิเมาออกไปวุ่นกะลีมีกะลีอันเพียนปั้นนั้นมันผิดแก่กอบใน,น,นเล่ย่างเดียวไหนเจ้าพงหนุ่มหลวงตัวรถไปพรามุขขีเ่เฮาทางออกมาขึ้นเดือนเดลีเอออันใดก็ให้มาสร้งางในสับเลียงในพินาโอปันแทีงยิงเอาขึ้นยิ่งมือว่าได้กปอดอันตอนหนึ่งว่าหนึ่งอย่าตั้มปื้นกันอุบปึง,อปปงสองอย่าเก็บซื่งอย่าเก็บขอดปอด้อดขาดปอดหอด้องกัดเย็น อันนี้เชนี่เข,าเ,ขาเตรียมบิ๊กียเลยส่งถึงขั้เขียวบอกว่าวางกองวางคืนวางกลางเตรียมเลยเฮ็ดสั่งมาเพาเฮ็ดก็ก่อดเลตัวปะมันขราดจริงหนักๆตามสีมันเขาเหลี่เกลอกในจริงหรือล่ะนี่ก็เจ้าพงหลวงปลายเลยใครจี้ในเชนี่ได้ก็หนังไกนป้อนลูกพื้นนี่มันปีเป็นไรเขาด้วยจริงก็ปกติแล้วก็ฝากเชฟเป็นพีไร่กันเหมือนสุด